มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
ตอนที่ ถ้า ก็เห็นไอแวนแวนสีดำดำแต่มันผ่านเร็วมาก
โลกของเรามีน้ำเยอะแยะไปหมด น้ำที่เราดื่ม น้ำที่เราอาบน้ำ แล้วก็มีอีกน้ำที่อยู่ในธรรมชาติ แล้วในน้ำแบบนี้จะมีอะไรอยู่บ้างนะ
ก็นี่ไงตรงนี้สีขอบขอบ เห็นป่ะก็เห็นของเธอ ปานก็มันน่าจะมี น่าจะมีลูกออสมันเกิดมาจากกบ
ตัวอะไรอ่ะ เนี่ยเขียวขาว เห็นปลา
ต้นดำดำนี่ กิ่งไม้ มีกิ่งไม้ก็เยอะ น่าจะมีสาหร่ายหญ้าน้ำ พี่ครับ ตักน้ำให้หน่อยครับ พี่ครับ ตักน้ำให้หน่อยค่ะ อึบอึบอึบ อึบ เอ้ย เอ้ย อัพ เฮ้ เธอมีบูด้วยนะ น้ำในธรรมชาติเป็นที่อาศัยของสิ่งต่างๆหลายอย่างเลย เจ้าปลาน้อยอยากมีบ้าน เปลือกหอยน้อยน่ารักก็อยากมีบ้าน ต้นไม้พวกนี้ก็อยากมีบ้าน ก้อนหินพวกนี้ก็อยากมีบ้าน ต้องใส่ก้อนหินลงไปก่อน เพราะว่าก้อนหินมันเยอะ มันหนัก ต้องเว้นที่ให้ไม้ไม้ โอเค ใส่ต้นไม้เลย
ก็ต้องค่อยๆวางแล้วก็หาจุดที่มันอยู่ได้แล้วก็ค่อยๆวางลงไปมันจะได้มีบ้านอยู่ แล้วมันทำให้สวยด้วย
ใส่อันนี้ลงไป
ไปเราก็ใส่เปลือกหอยต้องค่อยๆวางวางกระจาย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกระจกมันแตกเปลือกหอยอยู่ให้มันเหมือนทะเลไง
แล้วแล้วเราก็ต้องใส่น้ำลงไปใส่เบาๆเพราะว่าเดี๋ยวมันหก
มันจะเปียกและมันจะเปื้อนโต๊ะแล้วมันจะเปื้อนชุดเราไปหมดเลยเราจะใส่ไม่เต็มเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นแล้วมันจะเปียกโต๊ะแล้วปลามันจะกระโดดออกได้ ใส่น้ำตาลลงไปต้องเทเบาๆเพราะเดี๋ยวปลามันตาย
อีกตัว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  หมดน้ำหมดพอดี บ้านของปลามีก้อนหิน
มีต้นไม้มีเปลือกหอย มีปลาอยู่
น่ารักจังเลยเย้
หนูเอาตัวสีขาวนี่หนูเอาตัวสีส้ม
โอ้โห น้ำในธรรมชาติมีอะไรอยู่ในนั้นเยอะเลย เด็กๆเห็นอะไรกันบ้างจ๊ะ ใครเห็นสิ่งมีชีวิตบ้าง แล้วอะไรบ้างนะที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในน้ำธรรมชาติ เราจำลองน้ำธรรมชาติด้วยการจัดตู้ปลา สนุกและก็สวยด้วย ธรรมชาติเป็นเพื่อนกับเรา เราต้องรักและดูแลเขาอย่างดีนะ เรื่องสนุกๆแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แล้วพบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ